Let's go ทุกคน Morning จ้า วันนี้แม่มาไวไปไว <laughs> มา เริ่มกันเลย Morning จ้าทุกคน ออกกำลังกายไปด้วยกันเนาะ ก่อนแม่ไปทำงาน อาบเสร็จก็ไปอาบน้ำ ไปเปิดร้านต่อ ตอนเช้านี่แหละเป็นเวลาที่ดีที่สุด สำหรับแม่เด้อจ้า สำหรับคนอื่นบ่ฮู้คือกัน ออกกำลังกายตอนเช้ามันทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าจ้า และที่สำคัญลดไขมันได้ดีมากจ้าพี่น้องแมว ไปยกขาสูงๆเกร็งหน้าท้องด้วยเด้อ เต้นออกกำลังกายกับเพลงสนุกๆมันก็ทำให้เราลดไขมันได้ ที่สำคัญสุขภาพของเราแข็งแรง ไปท่าที่สองเลยจ้า ทวิต ปิดให้เอวกิ่วเลยพี่น้องแมว ถ้าเราบอกตัวเองว่าเรากำลังออกกำลังกาย มันจะทำให้เราขี้เกียจพี่น้อง ให้เราเปลี่ยนคำใหม่ เปลี่ยนเป็นบอกว่า เรากำลังฝึกรักเจ้าของจ้าพี่น้อง มันจะทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังฝึกรักตัวเองเนาะ ตามนี้เด้อจ้า อุ๊ย แค่สองท่าแม่ก็ ก็ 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 ก็เริ่มฮ้อนแล้ว <laughs> อืม เกร็งหน้าท้องไปด้วย เราจะรู้สึกเมื่อยแล้วก็ปวดตรงหน้าท้อง ดูดสะดือเข้าไป เต้นเสร็จเนี่ย อุ๊ย ปวดกล้ามเนื้อท้องมาก เพราะว่าเรา เกร็งหน้าท้อง มาตีเข่าพี่น้อง ตีเข่า หลัง หลังเริ่มเปียกแล้ว สามท่า ความเหนื่อยก็เริ่มมา <laughs> แต่ถ้าเรากินโปรตีนมันก็จะทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้น กินโปรตีนให้ถึง ที่สำคัญเด้อจ้า คุมอาหารด้วยนะ ออกกำลังกายอย่างเดียวไม่พอ ต้องคุมอาหารด้วย ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดของทอดของมัน ของที่รสจัดมีโซเดียมเยอะๆ เครื่องปรุงโซเดียมเยอะๆ ก็ลดลงแน่จ้า เน้นกินโปรตีน จากพืชจากสัตว์ เนื้อกุ้ง เนื้อปลา เนื้ออกไก่ เนื้อหมู เนื้อวัวไม่ติดมัน เคี้ยวได้ก็กินไปกับพี่น้อง โปรตีนมันดีต่อร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ที่สำคัญก็กินผักใบเขียวด้วย เพิ่มเกลือแร่วิตามิน วู้ไปชก ชกหนักๆ วู้ มวนอยู่ผู้เดียว ขอบคุณสำหรับ แปดร้อย คนเหนียวแน่นกันมาก รักน้อยๆแต่รักให้นานๆ พูดแล้ว รู้เลยว่ายุคไหน แอบหยอด แอบหยอดคำหวาน <laughs> ไปไป วันละสิบนาทีก็มีแฮงค่ะพี่น้อง วันนี้ตีเข่าเยอะมากนะคะ จะได้ลดพุงได้ไว ลดขาเบียด ลดพุงกัน ลดทุกส่วนท่านี้เลย เกร็งหน้าท้องด้วย หดตัว อย่าลืมสลับข้างพี่น้องแมว ถ้าแม่เล่นเองอยู่บ้านแม่ก็เฮ็ดจนเมื่อยข้างหนึ่งแล้วสลับอีกข้างหนึ่งจ้า ถ้าใครยังมีเวลาอยู่ก็เล่นเวทเทรนนิ่งต่อได้เลยนะ อันนี้ถ้าเราทำช้าๆก็เป็นเวทเทรนนิ่งได้อีก หรือใครมีดัมเบลมีขวดน้ำก็เอามาถือมันก็ช่วยได้ ลดต้านแรงต้านเนาะมันก็จะได้แข็งแรง ได้กล้ามเนื้อที่สำคัญก่อนออกกำลังกายหลังออกกำลังกายกินโปรตีนด้วยนะกินให้ถึง กล้ามเนื้อเราจะได้แข็งแรง เวลาที่กล้ามเนื้อแข็งแรง ไขมันก็จะเริ่มหายไป พุงก็จะค่อยๆยุบ ไม่ต้องไปดูที่น้ำหนักเด้อพี่น้อง ดูที่รูปร่างเรา ไปส่องกระจก อ้าว เริ่มมี ร่องสิบเอ็ดนิดๆ อ้าว พุงเริ่มยุบ อ้าว เริ่มมีเอวเนี่ย ก็คือรูปร่างเราเปลี่ยน เอ่อ เราอายุเยอะแล้ว ถ้าเรา ลดพวกแป้ง ลดพวกน้ำตาลลง เราก็จะ ลด ลงได้ไวเช่นกันจ้า ออกกำลังกายก็ช่วยกล้ามเนื้อเราแข็งแรง ทำให้เราสุขภาพดี cardio ถ้าเราทำ cardio นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงถึง สามร้อย ชั่วโมงต่ออาทิตย์ก็จะดีต่อสุขภาพของเรา ท่าต่อไปจ้า ป๊าด แป๊บเดียวเจ็ดนาทีแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เหงื่อก็เริ่มเต็มแล้ว เหงื่อเริ่มมา เหงื่อแตกพี่น้อง Morning guys สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อสาวไทยอยู่ต่างแดน ชวนออกกำลังกาย ชวนสุขภาพดีค่ะพี่น้อง บ่ชวนเฮ็ดหยังดอก ชวนสุขภาพดี ชวนให้ฮักเจ้าของ ลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนให้กับตัวเองพี่น้อง ลงทุนให้ตัวเองสุขภาพดี ต่อจ้า เปลี่ยนข้าง ค่อยๆส่งตัวให้ดีเด้อ เดี๋ยวล้ม ออกกำลังกายนะ หาตัวช่วย ส่วนแม่มากินกาแฟกับพี่น้องแมว แม่มากินกาแฟ แม่ก็สิกินกาแฟ กินกาแฟแล้วมันกาแฟช่วยผอม มันก็ทำให้เรา นั้นไม่หิว ปกติเป็นคนกินจุกกินจิก กินบ่หยุดปาก พอได้กินกาแฟแล้ว มันก็ช่วยเราไม่ให้เรานะคะ หิวจัด ก็คือหยุดหิวคุมหิวนั่นเอง เราก็ผอมลงจากคนอ้วนๆตัวก็ผอมลง มีตังหน่อยก็ หาตัวช่วยผอมจ้า แม่ก็ได้ เอส เอ็ม Coffee กับ S Plus นะจ้ะช่วยผอม ผู้ใดสนใจก็ทักได้จ้า ส่งทั่ว ยู เค ส่งทั่วไทย ให้คนอื่นเยอะแล้วให้กับตัวเองบ้างนะคะ รู้สึกว่าตัวเองรวยมากพี่น้อง <laughs> พอกาแฟข่อย คนอื่นเขารู้สึกไงไม่รู้แต่ฉันรู้สึกว่ารวยมาก เพราะว่าได้กินกาแฟที่เราอยากกินกาแฟลดหุ่นนะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าถูกเนาะส่งมาไทย เออเขาก็เลยรู้สึกว่าเรารวย <laughs> ไปเปลี่ยนข้างพี่น้อง ยกยกบ่รวยกินบ่ได้เด้กาแฟข่อย เปลี่ยนข้างจ้า มันมาก มันคักพี่น้อง หาแต่เพลงมันมันเต้นออกกำลังกายเพื่อบิกินี่ชุดใหม่ เพื่อยีนตัวโปรด ไปจัดไปพี่น้อง เก่งมาก ท่านี้เลย ผู้ใดขี้คร้านท่านี้เลย ท่านี้ท่าเดียวลดเนื้อปิ้น ลดเอวลดเนื้อปิ้น ยืนเฮ็ดแบบนี้เบิ่งทีวีไปพร้อมโอ้ย สุขภาพดี หุ่นดีไปด้วย มันอยู่ผู้เดียวพี่น้องมามันนำกัน มันแล้วหุ่นดี เยอะ หายใจบ่ทันข่อยหายใจบ่ทัน หายใจทั้งปาก เป่าปาก เอียงข้างนี้ เป่าปากออก เอียงข้างนั้นหายใจเข้า เอียงข้างนี้หายใจออก วู้ท่าสุดท้ายแล้วพี่น้อง เก่งคักหลายเฮ็ดเสร็จแล้วก็มายืดเส้นยืดสาย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ท่าสุดท้าย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เยี่ยมสายสุขภาพ เย้ เก่งมาก well done guys well done เก่งมาก เก่งมาก ยืดเส้นยืดสายต่อพี่น้อง เสร็จแล้วแม่ก็สิไปอาบน้ำ ไปเฮ็ดงานต่อตัว เออ ออกกำลังกายแล้วก็ไปหาเงินตัว มีแรงหาเงิน มีแรงคุยกับลูกค้าบัดนี้ หาเงินไปเที่ยวพี่น้อง รางวัลชีวิต ชีวิตนี้มันสั้น ทำทุกวันให้เป็นวันของเรา ทำทุกวันให้เรามีความสุข Life too short make it well พี่น้อง ไปยืดเส้นยืดสาย อย่าลืมกินโปรตีนเด้อ กล้ามเนื้อสิได้ยืดหยุ่นดี สิได้บ่ปวดเมื่อย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของทุกคน ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรง รวยๆปังๆทุกคนจ้า ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ทำงานทำการก็ให้ขึ้นตำแหน่งดีๆ ไปไปลาก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย